เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลามุมที่เขาถ่ายเหมือนมุมแทนสายตานะครับเขาถ่ายกันยังไงถ้าเป็นระดับ home use หรือระดับยูทูบเบอร์นะครับไม่นับระดับกองถ่ายนะถ้ากองถ่ายจะใช้อีกแบบหนึ่ง เขาถ่ายกันแบบนี้ครับสิ่งที่เขาใช้คือ อย่างแรกเขาจะใช้กล้องพวกกล้อง Action Cam นะครับ GoPro DJI Osmo หรือว่า พวก Insta 360 อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องแบบนี้ ถ้าใช้ GoPro ก็แนะนำตัว 7 6 7 8 หรือ 9 นะครับไม่แนะนำตัว Max เพราะว่ามันหนัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องมีก็คือตัวนี้ครับ เป็นเหมือนที่คาดผม นี่ เป็นตัวนี้ตัวจับกล้องแบบล็อกคอเรามาดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช้งานยังไงนี่นะครับผมทำให้ดู ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นขาจับแบบล็อกคอนะครับ เราก็หมุนออกมา นี่แบบนี้ หมุนออกมา แล้วก็เอา GoPro ด้านล่างนะครับ หมุนไม้เซลฟี่แบบตัวนี้ออก ดึงออกมา ด้านล่าง GoPro มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ มาก็เอามาใส่อันนี้ถ้าใช้กล้องแบบนี้ก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า แล้วเราก็หมุนเข้าไป พอเป็นแบบนี้นะก็คือเราก็ดันตัวนี้ให้สุดเลย ให้เป็นอยู่แนว90องศาแบบนี้เลย ถึงจะได้มุมที่ถูกต้องนะครับ บางคนแบบมัวแต่ไปก้มอย่างนี้ มา คือให้เป็นอย่างนี้เลย90องศาแล้วตัวเนี้ยด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเอามาคล้องคออย่างนี้ แค่นี้เลยครับแล้วกด record จะทำอะไรก็ทำไปเลย จะได้ภาพแบบนี้ สำหรับใครที่ถามว่าตัวนี้ซื้อที่ไหนและราคาเท่าไหร่นะครับ ผมซื้อจากตัวนี้ซื้อจาก Lazada ประมาณ150 บาท การตัวนี้เขาจะมาเป็นที่จับโทรศัพท์ด้วยแต่ผมเอาออก ให้เหลือแต่ขาจับตัวนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบ GoPro ที่เขาใส่ตัวนี้มุมมันจะไม่ตรงนะครับถ้าใช้ตรงเนี้ยที่เป็นที่หนีบของ GoPro มาหนีบกระเป๋า เราก็จะเลื่อนมาล็อกคอกันเลยนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ใส่ก็ง่าย แล้วก็ดันขึ้น แค่นี้เลย นะครับใช้งานได้เลยสบายๆแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเสร็จแล้วเราเอามา คุยกับกล้อง เราก็ จับปกติอย่างนี้ได้เลยเหมือนกันอย่างนี้ ไม่มีปัญหาอะไร ใช้งานง่ายครับ ลองไปหาดูกันใน Lazada ขอบคุณครับ